สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นะครับก็เป็นเช้าของวันที่ สิบห้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับใกล้หวยออกแล้วนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับหรือว่ารถเกี่ยวนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับวันนี้นัดก็จะพาลูกค้านะครับมาอัปเดตนะครับทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นผานขุดมันผานพรวนผานยกล่องนะครับหรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับขึ้นรถเกี่ยวเราก็มีขายนะครับตัวตัดหญ้านะครับผานพรวนนะครับมาที่นี่ที่เดียวนะครับมาครบที่นี่จบนะครับในเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเราขายนะครับเฉพาะอุปกรณ์ของรถรุ่น L นะครับรุ่นขนาดกลางเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับหน้าร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอนะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นถนนสี่เลนใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าแบบนี้นะครับทางออกมาอำเภอวาริชนะครับถ้ามาจากอุดรนะครับให้เลี้ยวซ้ายสี่แยกไฟแดงแรกแล้ววิ่งตรงขึ้นมาอีกหนึ่งกิโลคืออ่าหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะครับอ่าสังเกตซ้ายขวาครับจะมีหน้าร้านนะครับป้ายหน้าร้านติดอยู่ว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับอ่ะมาเดี๋ยววันนี้จะพาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับเมื่อวานไม่ได้มาอัปเดตนะครับไปเกี่ยวเข่ามาพี่น้องนะครับทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับท่านใดสนใจรถเกี่ยวนะครับพรุ่งนี้จะมีรถเกี่ยวเข้าอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกสิบ พัทนะครับนัดแปะรูปไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปเมื่อคืนนี้นะครับท่านใดหารถเกี่ยวโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเทรลเลอร์เราก็มีนะครับเหลือตัวหนึ่งนะครับสำหรับขึ้นเจ็ดศูนย์ หกศูนย์นะครับหกแปดได้นะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับรถตักบุ้งกีนะครับอ่ามาพร้อมกับตัวถังถ่วงและปากตักนะครับมีเวทถ่วงล้อด้านในนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับรถสวยนะครับตัวนี้จอดนานนะครับฝุ่นจับนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับสตาร์ทแบตนะครับสตาร์ทกุญแจได้ปกตินะครับตัวนี้สตาร์ทได้สองระบบนะครับไม่ว่าจะหมุนสตาร์ทหรือว่าสตาร์ทแบบ manual ก็ได้นะครับอ่าหรือว่าจะสตาร์ทแบบแบตก็ได้นะครับตัวนี้นะครับปากตักนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับตัวนี้นะครับอ่าเอาไปใช้งานในฟาร์มนะครับอ่าหรือว่าไปตักมันนะครับอ่าวิ่งตามไร่นะครับก็ได้สบายๆครับตัวนี้นะท่านใดสนใจนะครับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทตัวนี้นัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกด้วยนะครับ อ่า ตักจิ๋วๆมินิมินินะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับรถสวยอยู่นะครับคันนี้นะ เดี๋ยวพาแพนกล้องดู รอบๆคันนะครับ พาลูกค้าแพนกล้องดูรอบๆคัน นะครับวันนี้อาจจะแสงจ้าหน่อยนะครับวันนี้แดดออกเร็วนะครับ อ่าวันนี้ก็อัปเดตสินค้าประมาณช่วงแปดโมงกว่าๆนะครับอ่าตัวนี้ก็แปดโมงครับแปดโมงนะครับกว่าจะลงคลิปเสร็จก็ประมาณไม่เกินเก้าโมงนะครับ <coughs> ของวันนี้นะครับสิบห้าพฤศจิกายนนะครับอ่ะจบไปตัวแรกนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวที่สองครับถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมครับลูกค้านะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ รถเดิมสภาพสวยนะครับรถเดิมสภาพสวยนะครับตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ อ่ะจัดไปในราคาเบาๆครับวันนี้จัดโปรคันนี้ครับสามสิบสี่แรงนะครับไปสภาพนี้เลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถแห้งดี นะครับ <coughs> ราคา สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทเท่านั้นนะครับแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบมาพร้อมกับผานพวนนะครับและใบมีดดินหน้าตาช้างนะครับอ่ะรถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับตัดท่อนคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์โอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกเรียบร้อยนะครับแผ่นหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับรายละเอียดเราบอกครบชัดเจนนะครับอ่าซีลล้อนะครับลูกหมากนะครับซ้ายขวานะครับเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่ครับลูกค้าครับตัวนี้ท่านใดสนสนใจนะครับเป็นรถนะครับนี่ไม่ทำสีนะครับเดิมๆนะครับดู คิว ซี Mark ที่หัวน็อตนะครับ ยังอยู่อยู่เลยนะครับแล้วรถไม่ผุนะครับตัวนี้เป็นรถไล่การันตีเลยว่าเป็นรถไล่นะครับนี่รอยตัดตัดท่อนคลัตช์นะครับ สีสันห้องโดยสารครับ ใช้งาน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับยางหลังก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ายางหลังไม่เท่ากันนะครับสองฝั่งนะครับลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาไม่เท่ากันนะครับ อ่ะจะได้เป็นผานพวนสี่ใบนะครับ ชุดท้ายสวยนะครับ ครับหูช้างนะครับสวย นะครับอันนี้เวลาที่แสงมันกระทบชุดท้ายนะครับมันก็จะสีออกขุ่นๆหน่อยแต่ว่าสีท้ายสวยนะครับถ้าเดิมๆนะครับนี่ คิว ซี นะครับยังอยู่อยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับ คิว ซี ยังอยู่นะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับเราจัดมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะ สองแสน บาทนะครับส่วนท่านใดที่อยากทำสีนะครับตัวนี้นะครับขอ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าใครที่อยากทำสีนะครับเราขอ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเราส่งให้ฟรีนะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียง นะครับเผื่อขวัญใจท่านใดอยากได้นะครับอ่ะผมจะลองสตาร์ทแบบไม่ต้องเผาหัวก่อนนะครับเอาตึ้มเดียวเลย นะครับนี่ ถือว่านิ่มดีนะครับลูกค้านะครับสตาร์ทแบบไม่ต้องเผาหัวก็ยังสตาร์ทได้ปกตินะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้การันตีให้เลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่ะสองแสนบาทเท่านั้นนะครับสามสิบสี่แรงนะครับโปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะครับใครจองพรุ่งนี้ใครจองเมื่อเดือนนะครับมาจองราคา สองแสน ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมถ้าปรับสี สองแสนสอง นะครับอ่านะครับอันนี้คือโปรโมชั่นของวันนี้นะครับเราจัดโปรกันทุกวันนะครับอ่ะถัดมานะครับ แอล สามหกศูนย์แปด สวยๆรถไล่นะครับ ตัวนี้รถไล่นะครับดูสีหน้าใบดันสีคานนะครับไม่หลุดร่อนนะครับ อ่าสีล้อนะครับสีกระทะนะครับยางเต็มทั้งสี่เส้นด้วยนะครับยางนี่การันตีสภาพยางให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับตัวสามสิบสี่เล่มพร้อมนะครับปีห้าหนึ่งนะครับ อ่า รถสภาพสวยนะครับสีสันเดิมนะครับ ห้องเกียร์ห้องคลัตช์เดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงนะครับสีสันห้องโดยสารครับสวยนะครับคันนี้นะครับมีเวทหัวล้อหลังให้ด้วยนะครับ อ่ะราคา สองแสนเก้าหมื่น ครับคันนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทไปสภาพนี้เลยครับรถแห้งๆเดิมๆนะครับ อ่าไม่มีจุดรั่วซึมนะครับพร้อมใช้นะครับมีแขนลากพ่วงให้ด้วยนะครับคันนี้นะทะเบียนตคสี่ศูนย์หกศูนย์นะครับชัยภูมินะครับ รถสวยนะครับคันนี้นะครับการันตีเลยว่ารถสวยสภาพนะครับติ๊กมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีกอง มีกองเปียกให้ด้วยนะครับอ่าก็กองเปียกเนี่ยจะ ดีนะครับในเรื่องกรองอากาศนะครับ ไม่ให้ฝุ่นเข้าเครื่องนะครับ ถัดมานะครับอ่า ใครหารถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับคันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมารับเองนะครับรถเกี่ยวคูโบต้าจอยคอมนะครับ เอส อาร์ สาม เจ นะครับ เอช ซี นะครับอะไหล่ในไทยนะครับตัวนี้อะไหล่มีในไทยนะครับนี่ผมเปลี่ยนนี้ให้แล้วครับอ่าตัววัดข้าวขึ้นสองฝั่งนะครับ อ่า เช็คพร้อมเกี่ยวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เราจะเอาไปเกี่ยวนาเราอีกแปลงหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับไปรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่หาอยู่แต่ว่าแท็กก็มีรอยมีแผลนะครับก็ตามสภาพนะตัวนี้นะครับตามสภาพแท็กก็ตามสภาพตามปีรถนะครับนะก็มีมีแตกมีแหงนะครับ อ่าแบตได้ใหม่นะครับแบตได้ใหม่ นะครับเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าพร้อมเกี่ยวนะครับพร้อมเกี่ยวนะครับตัวเดินดีตัวเลี้ยวดีนะครับอ่า ตู้นวดอะไรต่างๆนะครับผมเช็คแล้วนะครับนี่หยอดน้ำมันไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับรับเองนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทรับเองนะครับสำหรับรถเกี่ยวคันนี้นะครับคูโบต้าจอยคอมนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับสี่สิบแรงม้านะครับสามสูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับระบบเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เอ่อแปดเกียร์ถอยหลังนะครับแปดหน้าแปดหลังนะครับเป็นเกียร์ shuttle ข้างพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็ สีเดิมนะครับอ่าเราใส่ท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ อ่าราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้านะครับอันนี้ใช้งานนะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ค่อนคัดเดิมนะครับสีเครื่องเดิมนะครับ รถดูสดมากนะครับ หน้าใหม่นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมรีวิวคลิปคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ยางสวยนะครับยางเต็มทั้ง สี่เส้นเลยนะครับยางก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยางคู่ตัวโอตานิส่วนยางหน้านั้นเพิ่งเปลี่ยนช่างนั้นเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เมื่อวานนี้นะครับ หางจะได้เป็นหางพวนนะครับหกใบหางพวนเราทำสีให้แล้วนะครับเป็นหางพวนของตาช้างนะครับหกใบนะครับใบยี่สิบสองนิ้ว ชุดท้ายนะครับ แขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับ ท้ายไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับเพลา พี โอ นะครับ เต็มสมบูรณ์นะครับ สีในบางโคลนซุ้มล้อนะครับ นี่ครับเราถ่าย ให้ลูกค้าได้ชมแบบทุกซอกทุกมุมนะครับ ค่อยๆแพนกล้องนะครับ เรานั่งดูอยู่บ้านเหมือนได้มาดูที่ร้านครับอ่าไว้ใจได้เลยครับ ร้านนี้ผมการันตีนะครับว่านะครับ เราขายรถเราไม่หมกเม็ดนะครับ แล้วก็ รายงานตรงนะครับ การขายการอะไรนะครับ ส่งจริงขายจริงนะครับ อ่า โซนทางใต้เนี่ย ลงเกือบแทบทุกเดือนนะครับ ลูกค้าทางใต้เนี่ยให้เกียรติไว้วางใจมากนะครับสำหรับร้านณัฐนะครับ ตอนนี้ไปแทบทุกเดือนเลยครับส่งรถลงใต้นะครับ เมื่อวานก็ออกไปคันนึงนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ส่งไปที่จังหวัดอ่า อ่าประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอบางสะพานนะครับ ส่วนวันพุธก็น่าจะออกอีกคันนึงนะครับสามสิบสี่ไปนครนะครับ อ่ะ อ่ะสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน รอเล่มทะเบียน หกสิบ วันทำการนะครับอ่ารถสวยพร้อมใช้นะครับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจรีบจับจองได้นะครับอ่า สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ข้าม สี่แสน นะครับ รถปี หกสิบ นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวดีๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนยางเดี๋ยวผมรอยางหน้ามา ถ้าเปลี่ยนยางก็จะอัพราคายางขึ้นก็จะเป็น สามแสนแปดหมื่น นะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนยางก็ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อยู่นะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่อยากทำสีนะครับ จบในราคาทำสีเลยนะครับ อ่า เรารวมเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยหนึ่งคู่นะครับ ส่วนยางหลังนะครับ คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ายางหลังอยากเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นจบที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครับรถสวย ท่อนคลัตช์นะครับ ก็มีการตัดท่อนมาแล้วนะครับ ใช้งาน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ รถไม่ผุนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ อ่า รถมาจากอำเภอคำตะกร้าครับ คันนี้นะครับ ในบางคนซุ้มล้อนะครับ ก็ไม่มีคราบนานะครับ ไม่มีคราบนานะครับ ผานจะได้เป็นผานนี้นะครับ เป็นผานหนักนะครับ สองสี่หก เอฟ นะครับ เป็นผานหก เป็นผานพวนหกใบนะครับ เป็นผานเฮฟวี่นะครับ ตัวนี้นะ แขนท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นก้ามปูแล้วหนึ่งแขนนะครับ เครื่องเดิมนะครับ มาร์กเดิมนะครับ ฟังเสียงเครื่องหน่อย คันนี้การันตีว่าเครื่องแน่นๆนะครับ ใบมีดเร็วนะครับ อ่ะ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับอ่า สามแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรถจดทะเบียนปีห้าสี่เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับลูกค้า อ่ะ ถัดมานะครับอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ รอเข้าไปทำสีนะครับรองานว่างๆแล้วก็จะให้ทีมงานเอาเข้าไปปรับสภาพทำสีนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับพร้อมใส่หน้ากากให้ด้วยนะครับถ่ายใส่ท่อซิ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่า ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผานเป็น สองสี่หก เอฟ Heavy เหมือนกันนะครับตัวนี้นะถ้าตามสภาพอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับปีห้าเก้า อ่ะส่วนอีกคันนึงนะครับเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับห้าสิบแรงม้านะครับ สี่สูบสองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับเปลี่ยนแผงหลังคาใหม่เก็บสีใหม่รอบคันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ สภาพก็สวยนะครับ ราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าหนึ่งนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับตัวนี้ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคุณลูกค้า อ่าใช้งานได้ปกตินะครับโฟวินอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะ อ่า สามแสนเก้า เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับคันนี้ อ่ะโอเคครบทุกรายการนะครับเหลือสามสิบสี่อยู่ด้านล่างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนัดพาลงไปชมด้านล่างนะครับก็จะมีผานยกล่องนะครับของค่ายใหม่นะครับ เอส พี เค ตัวนี้นะครับใส่ถังปุ๋ยได้นะครับวางถังปุ๋ยได้ก็จะอยู่ที่ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลส่วน เอส พี เค ใบยี่สิบสองนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าผานยกล้อไอ้ผานคอนผานขุดมันนะครับของปอก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ผานขุดมันของ นาซา จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ นี่อันนี้คือของ นาซา นะครับมันจะต่างกันกับปออยู่นะครับเหล็กมันจะต่างกัน นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปอัปเดตสินค้ากันว่า มีของใครบ้างนะครับฝั่งนู้นนะครับ อ่ะมาหน้าร้านเราฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีรถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ นะครับตัวนี้รอไปที่อำเภอรัตนวาปีนะครับทำเรื่องธกสนะครับอ่ารออนุมัตินะครับ สามหกศูนย์แปดรับรถเดือนหน้านะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับรับไปปลายเดือนนะครับตัว เอส พี นะครับส่วน สามสี่ศูนย์แปดปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ รอจัดส่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ คนสั่งซื้ออยู่ยะลานะครับตัวนี้จัดส่งณราธิเอ้ยนครศรีธรรมราชนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นโรตารี่นะครับมือหนึ่งนะครับ แท็กยางรถเกี่ยวเราก็มีวางจำหน่ายนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับใครต้องการแท็กยางนะครับช่วงนี้นะครับของขาดมาที่นี่ได้นะครับเส้นละ สองหมื่น บาทนะครับอ่า ของฟาร์มเทคนะครับแท็กยางนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านล่างกัน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับลากรถเกี่ยวนะครับตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะครับอันนี้ขนาดขึ้นเก้าสิบสามนะครับ ขึ้นเก้าสิบสามขึ้นเก้าสิบห้านะครับ คน คนทำไปเกี่ยวข้าวอยู่ครับประมาณ สองสาม วันก็จะได้กลับมาทำนะครับอ่ะเราไปดูด้านล่างนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ก็ เจ้าอิสกิก่อนเลยครับ จอดไว้อยู่นานๆนะครับอ่ามีวันรับรถนะครับตัวนี้นะครับวันที่สิบแปดนะครับเราต้องถึงมือลูกค้านะครับวันนี้วันที่สิบสี่นะครับมีเวลาอีกสี่วันวันนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเจ้าอิสกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้ไปที่อำเภอท่าแซะนะครับชุมพรนะครับ นี่ เอฟ ซี ทางใต้นะครับไว้วางใจกับเรามากเลยนะครับตัวนี้นะครับ เรื่องสีนี่นะครับต้องยกให้เราครับการเก็บงานทำสีนะครับการเคลือบนะครับอะไรต่างๆนะครับเราเช็คให้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับเหมือนอย่างเช่นลูกหมากนะครับอะไรจุดอะไรต่างๆนะครับอ่า ให้ลูกค้าได้ ไปใช้รถมือสองกันเนี่ยก็ได้ใช้กันยาวๆนะครับถึงซ่อมก็มีซ่อมน้อยครับการซื้อรถมือสองไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ซ่อมนะครับรถมือสองเราได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องเกียร์นะครับมีการใช้งานมานะครับอันนั้นคือส่วนสึกหรอภายในนะครับเราไม่ได้รื้อนะครับอย่างนี้นะครับอิซกิตัวนี้นะครับก็จบไปในราคา สามแสนหกหมื่น บาทนะครับไปที่ท่าแซะชุมพรนะครับ ส่วนคันนี้ยังโสดนะครับยังโสดนะครับ อ่าคันนี้ยังโสดนะครับอันนี้จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อต่อไปนะครับคันนี้จบภายในราคา สี่แสนสี่หมื่น นะครับ อ่าเก็บงานทำสีใหม่รอบคันนะครับ ส่วนตัวนี้ สามสิบห้าแรงยันมานะครับตัว ที แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ของ เอฟ ซี ที่จังหวัดชลบุรีนะครับอ่าติดโครงกันปาล์มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาหน้าไอตัวนี้ออกนะครับตาม นี่ลูกค้านะครับแล้วก็ท่อเนี่ยจะอ้อมลงข้างล่างนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปตัดหญ้านะครับในสวนปาล์มนะครับ อ่าอันนี้ทำโครงกันปาล์มนะครับเป็นตะแกรงนะครับแบบถอดได้นะครับอ่าซ้ายขวาถอดได้นะครับอ่า อ่าแบบถอดได้นะครับ นะครับก็กำลังเช็คนะครับกันนะครับส่วนตัวนี้ สี่สิบเจ็ด นะครับนี่นะครับคันที่อยู่ข้างบนนะครับอยากเก็บงานแบบนี้นะครับก็อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับงบแบบนี้เลยนะครับเอ้ยสาม สามแสน อ่าสามแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับเก็บสีแบบนี้เลย สามแสนเก้า ก็ได้นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนยางหลังนะครับ สามแสนเก้า ได้ นี่ครับใส่หน้ากากให้ด้วยนะครับตัวนี้ของ เอฟ ซี ที่อำเภอสามชัยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะมีสองคันนะครับที่อยู่อู่นะครับคันหนึ่ง เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับไป บ้านยังก็คือตาพอตาอยู่บ้านยังก่อน อ่าบ้านน้องลุมพุก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามสี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังติดตั้งชุด ดันดินใหม่นะครับมีเวลาได้ทำแล้วนะครับ ช่างโน้ตกับช่างบิวกำลังรื้อนะครับ เอาน็อตให้ครบเด้อ อืม นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะสร้างโครงหลังคาขึ้นมาใหม่นะครับรถเดิมๆนะครับตัวนี้รถใช้งานพันกว่าชั่วโมงเองนะครับรถวิ่งพ่นยาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้ดันดินเลยนะครับมาใส่ชุดดันดินใหม่นะครับ ให้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับช่วงเช้าๆนะครับของวันที่ สิบ ห้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะวุ่นๆกันหน่อยนะครับอ่ารถด้านหลังก็โล่งแล้วครับเราเคลียร์ส่งกันโล่งแล้ว นะครับท่านใดที่ต้องการนะครับอยากได้รถมือสองนะครับไม่เกินสิบวันสิบห้าวันรับรถนะครับการเก็บงานปรับสภาพทำสีส่วนถ้าไม่เก็บสีเลยนะครับรับรถได้ภายในสี่วันหรือ สองสาม วันก็รับรถได้เลยนะครับเพราะว่าเก็บแค่รั่วซึมธรรมดาก็ทำงานกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับมันมาช้าตัวขั้นตอนเก็บรายละเอียดทำสีแบบนี้เฉยๆนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติไว้วางใจและสั่งซื้อสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานของเราท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ